สวัสดีครับ พบกับ BOBFANCLUB Channel นะครับ วันนี้เรามีสินค้ามาอีกหนึ่งอย่างที่จะมารีวิวนะครับ ก็คือเป็นขนมทานเล่นนะครับ ก็คือ POPCorn นะครับ POPCorn รสนะครับคาราเมลนะครับ ตัวนี้เป็นของ เอ่อยี่ห้อไฮโซนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก เก้า หก หก ห้า ห้า ครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เป็น P ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง สี่ สาม เก้า สาม ครับนะครับ มีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมรีวิวเนี่ยเป็นรสคาราเมลนะครับ ด้านในเนี่ยครับก็จะ มี บรรจุด้วยตัวดูดความชื้นนะครับ นะครับ ข้างในนี้นะครับ ไม่ใช่ขนมนะครับ อย่าไปทานนะครับ อย่าไปแกะทานนะครับ นะครับ โอเค ตัวด้านบนนะครับ จะเป็นฝาสีดำนะครับอ่ะแล้วก็มีโลโก้ POPCorn นะครับ คาราเมล original นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจน ออกแบบได้สวยงามนะครับ อ่า เป็นโลโก้ของเขานะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบ อ่า เรียกว่าอะไรนะ ฝาปิดแบบดึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำการเปิดได้เลยครับ อ่า นี่ครับ เปิดง่ายครับ อ่า เห็นไหมครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม ตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ เอ่อ ไม่ชอบหวานมากนะครับ ก็จะดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหวานน้อยนะครับ ผมลองชิมดูแล้วเมื่อกี้ รู้สึกว่าหวานกำลังดีครับ ไม่หวานมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ มีกลิ่นอายของความหอมนะครับ ของคาราเมลนะครับ เคลือบนะครับ นี่ครับ แล้วก็กรอบนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ย ก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ ตาม นี่ครับ ตามเป็นโลโก้นี้ได้เลยครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ท่านจะไปซื้อตอนนี้นะครับ ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ สองร้านนะครับ ร้านแรกนะครับ อยู่ที่หน้าห้องสมุดนะครับ สำนักเทคโนโลยีการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็ ร้านที่สองเนี่ยจะอยู่ มุมตึกอาคารร้อยปีนะครับ เป็นร้านกาแฟก็ไป ลองไปเอ่อไปหาอุดหนุนได้นะครับ รสชาติก็อร่อยครับ ก็มีอยู่สามรสชาตินะครับ ก็คือ รสชาติคาราเมลนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ มีชาเขียวนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถที่จะไป ซื้อลองชิมกันดูนะครับ รสชาติอร่อยหรือไม่อร่อยยังไง ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า หากท่านคิดว่าคลิปนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ